สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาจวนย่าแกงไก่ใส่กะทิ แกงข้นๆ ช่วงนี้กระแสแกงไก่ก็มาแฮงขนาดเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็จะเอาตีนไก่มาต้มก่อน ตุ๊บจะไคร้โจ้นลงไป แล้วก็ใส่เกลือลงไปสักหน้อย กันคาว แล้วเฮาก็จะต้มตีนไก่ละไว้จะอี้สักหนึ่งชั่วโมง ตีนไก่มันจะได้เปื่อยๆ แต่มันก็จะบ่ยุ่ยมาก ปอได้แทะเนาะ พอครบกำหนดเวลาละ เฮาก็ตักตีนไก่ขึ้นมาพักไว้ก่อน แล้วก็เอาเครื่องใน พวกตับ พวกกึ๋น แล้วก็เลือด ใส่ลงไปต้มต่อ แต่เฮาบ่ต้องต้มเมินนะ ต้มละไว้สักห้านาทีก็ปอ ต้มแค่ล้างเลือดล้างคาวก็ปอ พอได้ตี้ละก็ตักพักไว้ก่อน แล้วก็จะมาเริ่มย่ากันเลย เอาน้ำมันใส่ลงไปสักน้อย แล้วก็ใส่พริกแกงแดงลงไป หรือว่าพริกแกงเผ็ดนั่นนะ แล้วก็ผัดให้มันหอมเลย ก็อย่างที่เคยบอกเนาะ เอาพริกแกงแดงมาผัดจะอี้ก่อน น้ำพริกมันจะบ่มีรสส้ม พอน้ำพริกมันผัดจนแห้งละ ก็ใส่กะทิลงไป ก้อยๆเติมกะทิลงไปกำน้อย บ่ดีเทพรวดลงไปเลยนะ แล้วเฮาก็กนผัดให้กะทิกับเครื่องแกงมันเข้ากัน เนี่ย แล้วก็มันหยอดกะทิลงไปกำน้อยกำน้อยเจี๊ยะ จนกว่ากะทิมันจะหมด ก้อยๆใจเย็นๆผัดไป เติมกะทิไปกำน้อยกำน้อย เนี่ย เคี่ยวไปเรื่อยๆ พอกะทิมันเริ่มเข้มข้นขึ้นจะอี้ละ เฮาก็เอากะปิแกงใส่ลงไป แล้วก็ใส่เม็ดพริกไทยดำลงไป เพิ่มให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมา เม็ดพริกไทยดำ เฮาก็เอามาบุบๆปอแตกๆก็ปอ บ่ต้องตำให้มันเละล้ำ แล้วก็บดๆบี้ๆ กนให้มันเข้ากัน ได้ตีละก็เติมน้ำเปล่าลงไป ไผใจเป็นกะทิสดก็เติมเป็นหางกะทิได้ แล้วก็ใส่ตีนไก่ที่ต้มไว้ แล้วก็เครื่องใน ตับ กึ๋น แล้วก็กนกุยางให้มันเข้ากัน ก้อยๆกนนะ มาอันเดียวตีนไก่มันจะเละ กนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลย แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันแหมสักน้อย ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ให้มันตัดหวานแค่น้อยเดียวก็เอาละ แล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปสักก้อน ปรุงรสตะอี้ก็เอาละ บ่ต้องปรุงนัก เราจะเอาความกลมกล่อมของกะทิ เนี่ย แล้วเราก็ใส่มะเขือเปราะลงไปเลย มะเขือเปราะเราก็จะผ่ากึ่ง วันนี้จะแกงไก่แบบชิ้นใหญ่ๆ กำโตๆเลยเนาะ กินสะใจดี แล้วก็ใส่มะแขว้งลงไปเลย แล้วก็ใส่พริกจินดาแดงลงไปสักห้าหกเม็ด เพิ่มสีสัน บ่ต้องหั่นนะ ใส่ไปเป็นเม็ดจะอี้เลย เนี่ย หน้าตาน่ากินขนาดเลยนะ แล้วเราก็จะล่าไว้สักกำ ให้มะเขือมันสุกสักกำก่อน พอล่ามาได้จ้ำล่ำ เนี่ย ตัวมะเขือก็เริ่มสุกดีละ กำนี้เราก็จะใส่เลือดไก่ลงไปเลย ใส่เลือดไก่ลงไปละ ก็ก้อยๆกลนนะ ก้อยๆพลิกมันเนาะ หมออันเดี๋ยวเลือดมันจะเละ พอเรากลนได้ตีละ เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย แล้วก็กนคลุกเคล้ากู้อย่างหื้อมันเข้ากั๋นแหมกำ เนี่ย หอมหอมอะ หอมพริกแก๋ง หอมเครื่องขนาดเลยอะ เนี่ย ก็ได้ตี้แล้วนะ กำนี้เฮาก็จะปิดเต๋าได้เลย แล้วก็จะเอาน้ำป๋าราดลงไปรอบๆ เพิ่มความหอม แล้วก็กนแหมกำนึ่งเนาะ เนี่ย โอ้ย น่ากิ๋นขนาดเลย เนี่ย ได้ตี้แล้วนะนี่ รสชาติแก๋งไก่วันนี้นะ มันก็จะมีความเข้มข้นของกะทิเนาะ มีความเก็มน้อยๆ แล้วก็มีความหวานนิดๆ กิ๋นกับข้าวสวย ย่าน้ำพริกน้ำป๋ากิ๋นแอมตวย โอ้ย มันตึงเหมาะ เนี่ย พร้อมเสิร์ฟละ ป่ะ กิ๋นข้าวกั๋น